นี่หัวเปล่า
หัวหัวพร้าวมาครับ
อร่อยไหมเนี่ย
เอาหย่อยไม่แน่แล้วเราแบบเคี้ยวก่อน
อร่อยไหมเน
หนุกกงกงกง กงกง
คุณมากินก่อนเถอะ
เออกงมากินกันเถอะไอ้หยาชวนด้วย นี่หมาม้าหมาม้า แน่แน่
ได้ชวนกลางมา
เดี๋ยวไปเอาให้
อร่อยไหมครับ
ได้ชวนกลาง
อร่อยกินกุ้งหมดเลย
นี่นี่ไอไอไอน้ำเชื่อมนี่ราดไหมพ่อน
อืม
นี่น้ำเชื่อมนี่ราดไหมนี่พ่อน
ลาไปเลยเหรอ
นี่ราด นี่ราดไหม
เออลาไปเลยก็ได้ เดี๋ยวไปเอา เอาช้อนกลางก่อนนะ
เอาช้อนกลางช้อนกลาง
นี่กินหิวเหรอนี่หิวเหรอ เออ